สวัสดีค่ะ น้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะ น้องใบตองก็จะมาทำอะไรคะ
นี่เราจะมาอบฟักทองนะคะ แล้วให้น้องใบตองกินอบฟักทองดีกว่า มันมีประโยชน์มากกว่าใช่ไหมคะ ฟักทองมีประโยชน์ยังไงน้องใบตองรู้ไหมคะ
รู้ค่ะ
ประโยชน์ยังไงคะ
ช่วยให้บำรุงสายตานะคะ
ใช่แล้วค่ะ กินฟักทองนะคะทำให้สายตาดีแล้วก็ทำให้ผิวพรรณสวยด้วยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกคืออะไรคะ
กินค่ะ
เอ้ย
<laughs>
<laughs> ขั้นตอนแรกนะคะ แม่รถก็จะเป็นคนหั่นและให้น้องใบตองเป็นคนถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็เอาไปล้างนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูน้องใบตองถ่ายคลิป แล้วก็มาดูแม่รถหั่นกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แม่รถก็จะผ่ากลางก่อนเลยนะคะ ทุกคน ฟักทองลูกใหญ่ จริงๆลูกมันใหญ่มากนะคะ แม่รถซื้อมาแค่เสี้ยวเดียวนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ชิ้นนี้คือยี่สิบบาทด้วยฟักทองแก่แก่แบบเนื้อเหลืองมากเห็นไหมคะทุกคน
เห็นค่ะ
อ่า ต่อไปนะคะ จะไปทางไหนดีเนาะ ไปทางนี้ดีกว่าค่ะ อืม โหย สีสวยจังเลย เราจะปอกเปลือกก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ อืม ปอกเปลือกนะคะ จริงๆกินทั้งเปลือกได้นะ แต่แม่รถอยากจะปอกนิดนึงนะคะ ทุกคน นี่ปอกเปลือกให้แบบว่าไม่ต้องเกลี้ยงมากนะคะ นี่เลย ฟักทองอ่ะอร่อยนะ มันจะมันนะคะ ทุกคน ฟักทองมีประโยชน์หลายอย่าง ทำอาหารคาวก็ได้ ทำขนมก็ได้ ทำของกินเล่น ตอนนี้เราจะเอาฟักทองมาทำของกินเล่นนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเนาะ หลังจากนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ แม่รถก็จะหั่นประมาณนี้นะทุกคน นี่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ไม่ ไม่ ไม่หนามาก ก็ไม่บางมากนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ อือหือ ฟักทองน่ากินจังเลย นี้เราก็จะเอาไปล้างนะคะ แต่ตอนนี้เราเอามาใส่จานให้เพื่อนๆดูสีสันของมันก่อนนะ อืม สีสันมันน่ากินมาก สีเหลือง นี่ และนี่ก็คือฟักทองที่เราหั่นนะคะ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่รสจะให้น้องใบตองนะคะ เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะคะ ทุกคน นี่เลี้ยงไปเลย
น้องไม่ต้องจะทำให้มันเหมือนดอกมงดอกไม้
ใช่ เรียงไปเลยจ้า
หน่อยนะ มันจะทำให้เป็นดอกมงดอกไม้เลยประมาณนั้นน่ะนะ
ได้จ้า
โอเคป่ะ
โอเค
ไอ้เหี้ย อืมอ่า โอเคค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้แม่รถก็รอน้องใบตองนะคะ เรียงฟักทองของเราใส่ให้เต็มหม้อทอดของเราเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะแม่ลูกเกด
มันไม่พอป่ะแม่
พอค่ะใส่ทับๆกันได้เลยนะคะ อ่าฮะ
ไม่ไอ้เนี่ย
ไหน
ฟักทองอะมันจะไปเต็มหม้อป่ะ
ฟักทอง อ๋อเต็มค่ะ เต็มค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะ นี่สีสันสวยงามเลย เอาใส่ไปเลยค่ะน้องตอง ปึ๊บเอาสองร้อยองศาเลยค่ะ
มันเป็นสองร้อยองศาสองร้อยองศา
จ้า
กับห้านาที
กับ สิบนาทีไปเลยค่ะ
สิบนาที
ใช่เพราะฟักทองสุกยากนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะคะ
สิบยังอ่ะ
อ่าสิบนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ว่าหลังจากสิบนาทีหน้าตาฟักทองของเราจะเป็นยังไงนะคะ นี้ผ่านไปแล้วนะคะสิบนาทีนะคะ เรามาดูฟักทองกันอ๋อฟักทองมันก็จะเริ่มอุ๊ยมันสุกแล้วนี่นา เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่รถดูก่อนแต่กลับด้านอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอีกด้านนึงอะค่ะ มันยังแบบเปียกๆน้ำยัง ฉ่ำๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเรากลับด้านนะคะ แล้วเราอบต่ออีกสักห้านาทีพอเนาะ ไม่รู้ว่ามันเหมือนมันสุกเร็วจังเลย แต่แรกแม่นึกว่าจะ สุกช้านะคะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเรากลับด้านนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่รถเอาชิ้นเล็กๆมาลองชิมสิคะเนี่ย อยากรู้จังเลย อ่าเดี๋ยวต่ออีกห้านาทีนะคะทุกคน อีกห้านาที อ่าตอนนี้นะคะก็พอแล้วนะคะทุกคนประมาณสิบห้านาทีนะคะ รอบแรกสิบนาที รอบหลังห้านาทีนะคะ อ่ามาคีบใส่จานกันเลยค่ะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะทุกคน
ทำไมกินเยอะขนาดนี้
อืม หอมฟักทองเลย
โอ้ย เห็นหน้า
ให้รสว่าเอาแบบว่ามาทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นของทานเล่นดีกว่าไปกินของกรอบๆนะคะทุกคน
อันนี้มันกรอบป่ะ
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่กรอบนะคะ สุก นุ่มอะค่ะ ถ้ากรอบกันต้องคงต้องหั่นให้บางกว่านี้ แต่แม่รสแม่ไม่ได้หั่นบาง อ่า เดี๋ยวเราจะมาให้น้องใบตองชิมนะคะ
นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่มันมีทายไปเนาะ ก็นี่แหละนะคะ ก็หน้าตาออกมาจะเป็นแบบแบบนี้นะคะ หน้าตามันเหมือนดูกรอบกรอบแต่มันก็นุ่มในนะคะ มันไม่ได้กรอบ
ใช่ถ้าหั่นบางกว่านี้อาจจะกรอบก็ได้นะคะ
เนาะ
แต่ว่าแม่รสไม่ได้หั่นบางนะคะทุกคน
กินเลยนะ
อ่า กินเลยค่ะ กัดเลยค่ะ ไม่ต้องกินทั้งหมดชิ้นก็ได้นะคะ ชิ้นมันใหญ่เกินไป
มันมีความกรอบอยู่นะ
อืม นุ่มค่ะทุกคน หอม
ก็อร่อยดีนะคะ
หวานนะลูกหวานฟักทองเนาะ
ใช่หวาน
อืม อร่อยอ่ะ มีอีกอย่างหนึ่งนะ กินให้ยิ่งอร่อยก็คือโรยน้ำตาลนิดนึง
อืม
อืม
มันก็หวานนะแม่
มันก็จะหวานเกินไป
อืมมันจะหวานมันก็ไม่มีประโยชน์ด้วยนะคะน้ำตาล
ใช่ กินฟักทองบำรุงสายตาแล้วก็ผิวสวย
กินฟักทองต่อทุกมื้อ
ใช่ อร่อยใช่ไหมน้องตอง
ใช่
อืม
ถ้าถ้าไม่เชื่อเราไม่ลองนี่ถ้าไม่เชื่อในคลิปนี้ค่ะอยากลองกินหรือว่าอยากลองทำตามนะคะก็
ไปซื้อมาทำเลยใช่
ไปลองทำ ไป ไปซื้ออุปกรณ์นะคะตามคลิปนี้ แล้วก็ ลองไปทำที่บ้านคุณได้เลยนะคะ
ใช่ ตอนนี้ฟักทองราคาถูกด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองจิ้มน้ำตาลกันดูบ้างนะคะนี่นะ เราไม่ต้องจะเอาชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะนี่คือน้ำตาลของเราโฟกัสนะคะโฟกัสโฟกัสนะ
น้ำ น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลทรายนะคะถ้วยก็ขาวน้ำตาลก็ขาวนะคะมัน
ใช่ค่ะเลยมองไม่เห็นน้ำตาล
โฟมันก็เลยต้องโฟกัสเยอะหน่อย
อ่า เราไม่ต้องก็จิ้มลงไปเลยค่ะ
นะ อ่านี่นะคะด้านนี้นะจิ้มลงไป เห็นไหม
เห็นค่ะ
โฟกัสยัง
โฟกัสราคา
อืม อร่อย
<laughs> อร่อยใช่ไหมคะ แม่ขอชิมจิ้มน้ำตาลบ้าง
ได้อะค่ะ
อืม เดี๋ยวนี้แม่ลด นะคะ
อืมเยอะเกินไปเปล่า
อืม อร่อยค่ะ จิ้มน้ำตาลก็อร่อยค่ะทุกคน
อร่อยเนาะ
คือฟักทองมันมีบางช่วงนะคะ อาจจะสีเข้ม ถ้าตรงไหนที่สีเข้มนะคะ ทุกคน มันก็จะมีความหอม
หอมจริงๆอ่ะ
เนี่ยค่ะ หอมฟักทองอะค่ะ ที่สีมันจะเข้มๆอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันยังเห็นไหม
ใช่ใช่ฟักทองมันจะมีกลิ่นหอม
เนี่ยพวกนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิดูดูดู
อ่าใช่ถ้าคนอยากให้แบบว่ามีกลิ่นหอมเยอะๆนะคะ ก็หั่นให้บางกว่านี้ แล้วก็ทอดให้นานกว่านี้
ต้อง
ให้มันเข้มกว่านี้นะ แต่แม่รสชอบประมาณนี้นะคะ ทุกคน
แล้วแต่ความชอบ
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องใบตองก็กินจะหมดจานแล้วค่ะทุกคน เหลือแค่สองชิ้นเอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งดู
นี่นะคะ อ่าเหลือหนึ่งชิ้น เพราะอยู่ที่มือหนึ่งชิ้นนะคะ แม่รสว่านะคะ อย่างเงี้ย ใครมีเด็กๆ อายุประมาณเนี่ย สี่ห้าขวบ ห้าหกขวบแบบน้องใบตองนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ คือเอามาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ เด็กๆชอบแน่ๆเลย
ใช่สักสามสองขวบอะไร
ใช่ เพราะว่าปกติน้องใบตองก็ไม่ค่อยได้กินฟักทอง แบบเอามาทำเป็นอาหารเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแต่พอมาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
อื ม ก็เลยกินได้
เพื่อนๆทุกคนจำได้ไหมคะเมื่อกี้
คุกนี่ด้วย
เต็มจานเลย น้องใบตองกินเนี่ยค่ะ แม่กินไปสองสามชิ้นนะคะ น้องใบตองกินหมดเลยค่ะ
ศูนย์ชิ้นแล้ว
นี่นะคะ ก็คือชิ้นสุดท้ายแล้ว
ไม่เหลือแล้วเห็นไหมศูนย์ zero
หมดแล้วหมดแล้ว
zero คิดแล้วนะคะ
นี่นะคะ แม่แม่ทุกคนเอาไปทำตามได้เลยนะคะ ฟักทองซื้อมาหนึ่งชิ้นยี่สิบบาท ทำให้ลูกกินเลยค่ะ ได้หลายวันเลยค่ะทุกคน
หลายวัน
ใช่ ฟักทองชิ้นหนึ่งยี่สิบบาท ชิ้นเบ้อเริ่มเลย
หลายวัน
ใช่กินได้หลาย
ที่จริงแล้วเรา
วัน
วันเลย
สไลด์
เดียวหมด
แต่น้องใบตอง เนี่ยค่ะ หมดจานแล้วค่ะทุกคน <laughs> อร่อยจริงค่ะ แม่รสยืนยันความอร่อย
ที่จริงแล้ว
น้องใบตองยืนยันความอร่อยไหมคะอ่าฮะที่จริงอะไรคะพี่เตย
เราสไลด์สไลด์แล้วก็ทำเป็นฟักทองทอดกรอบเลย
ต้องบาง
ใช่ต้องบางๆ
นั่นแหละ ก็สไลด์ไง
ใช่ แต่ในกินแม่แม่รสไม่ได้สไลด์นะคะ แม่รสใช้หั่นนะคะ ก็คือถ้าใครอยากจะกินเหมือนกับฟักทองทอดกรอบก็ใช้วิธีสไลด์เอานะคะ เหมือนกล้วยฉาบอะไรเงี้ยค่ะ สไลด์แบบนั้นเลย
สายสาย
โอ้ทุกคน
โอ้เยอะเกิน
น้องใบตองอร่อยมาก น้องใบตองอร่อยจริง เดี๋ยวดูดูดูน้องใบตองกินนะคะ
อืม
นี่นะคะ เยี่ยมเลย แม่รสทำให้กินบ่อยๆดีกว่า น้องใบตองจะได้สายตาดี สุขภาพด
เออีเออเอออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้นะคือคนอยู่หมดน้ำตาลก็ใกล้หมดแล้วด้วย
<laughs>
เดี๋ยวถ้าถ้าอันนี้หมดนี้คือมันต้องแบบหมดทั้งคู่เลยนะ
อ่า อร่อยไงคะ หมดนี่ค่ะคำสุดท้ายแล้ว
อื ม
ๆจิ้มเยอะไปแล้วน้ำตาล
อือหือ อ่า ฟักทองเข้าหม้อทอดแล้วจิ้มน้ำตาลนะคะ
อร่อย
รสชาติจะคล้ายอะโวคาโดกินกับน้ำตาลเลยค่ะ มันจะมีความหวานแล้วก็ความมัน
อืม
เพราะฟักทองค่อนข้างมันนะคะ กินคล้ายกันเลยค่ะ นี่น้องใบตองกินหมดจานแล้วนะคะ อ่ะค่ะ ก็ไปหรือยังคะ
ไปแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย